ปาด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  นี่จ้ะพี่น้อง มะพร้าวเน้นๆ จ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินกะได้บักพร้าวน้ำหอม มาพาพี่น้องเฮ็ดเมนูข้าวหลามบักพร้าวเนาะจ้า นี่จ้ะพี่น้อง แม่ปอยก็ได้บักพร้าวมาแบบนี้เนาะ แม่ปอยก็เอามาปอก เอาส่วนหัวมันออกนะพี่น้อง ส่วนตรงนี้มันออก แล้วก็ควนเนื้อมัน ให้มันเป็น มีแต่กะโปบักพร้าว กะลาบักพร้าวแบบนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวแม่ปอยจะพาไปเฮ็ดสามไส้นำกันพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอยจ้า จ้าพี่น้อง มาเบิ่งอุปกรณ์และส่วนผสมของเฮามื้อนี้ มีกะลาบักพร้าวจ้า ไส้ของข้าวหลามก็มีบักอึจ้า หั่นเป็นลูกเต๋า มันหวาน แล้วก็บักพร้าวอ่อน กะทิหรือหัวกะทิ น้ำตาลทรายขาว เกลือ แล้วก็ข้าวหม่าจ้า ข้าวหม่านี่แม่ปอยหม่าอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เนาะจ้า เพราะมันเป็นข้าวใหม่ แม่ปอยบ่ได้หม่าโดน เดี๋ยวแม่ปอยพาผสมส่วนผสมต่างๆ นำกัน แม่ปอยก็สิเอาน้ำตาลเทลงไปเลยพี่น้อง น้ำตาลจ้า น้ำตาลทรายขาว นี่จ้ะ 3 ช้อน น้ำตาลทรายขาวนี่ 3 ช้อนเนาะพี่น้อง แล้วก็สิเป็นเกลือ เกลือนี่ครึ่งช้อนพี่น้อง เกลือแล้วก็กะทิ นี่จ้ะ แล้วก็พี่น้องก็คน คนให้เข้ากันพี่น้อง คนให้ส่วนผสมมันเกลือกับน้ำตาลให้มันเข้ากัน ให้น้ำตาลละลาย อัตราส่วนของน้ำตาลนี่กะ ผู้ใดที่มักหวานกะใส่เพิ่มหลายกว่าที่แม่ปอยบอกก็ได้เด้อจ้า หรือผู้ใดที่บ่มักหวานก็ลดปริมาณน้ำตาลลง คนไปเรื่อยๆ พี่น้อง จนกว่าน้ำตาลจะละลายจ้ะ หลังจากนั้นพี่น้องก็ตักข้าวหม่า ตักข้าวหม่าเมื่อกี้เนี่ย ลงไปในนี้เลยจ้ะ ตักเข้าไปเลยจ้ะ พี่น้องมักไส้ใดพี่น้องก็ตักไส้ลงไป แม่ปอยจะเอาไส้มันหวาน นี่พี่น้อง ใส่แบบจุกๆ เลยเด้อพี่น้อง จ้ะ แล้วก็พี่น้องก็คน คนให้ไส้กับข้าวมันเข้ากันเนาะจ้ะ แบบจุกๆ เลยพี่น้อง ไส้แบบไส้ทะลักเนาะ แล้วก็โรย เอาไส้มันโรยอีกพี่น้อง เอามันหวานน่ะโรยอีก โรยหมดเลยจ้า โรยหมดเลยแบบนี้ ไส้ต่อไปก็เฮ็ดคือกันพี่น้อง ตักข้าวใส่ แต่ละลืมใส่ไส้ <laughs> เพลิน เฮ็ดเพลิน แล้วนี่แม่ปอยใส่ไส้บักพร้าวอ่อนพี่น้อง ข้าวหลามมะพร้าว ไส้ทะลัก เอาข้าวใส่อีกพี่น้อง เอาใส่ลงอีก ใส่ไปเลยจ้า เคี่ย เคี่ยหน้าจ้า อีกไส้หนึ่ง คือไส้บักอึหรือฟักทองจ้า ตักข้าวใส่ ใส่ลงไปเลยจ้า พี่น้องก็คน โรยอีก โรยหน้าจ้ะ เอาบักอึโรยหน้าเลยพี่น้อง นี่จ้า หลังจากนั้นก็เอาน้ำกะทิกับน้ำตาลที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะพี่น้อง ราดลงไปเลยจ้า นี่จ้า คนก่อนเด้อจ้า ราดลงไปเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง หลังจากที่พี่น้องได้หน้าตาแบบนี้แล้ว คือเอาเครื่องเอาหน้าเนี่ยผสมลงกันนำกันไปหมดแล้วเนาะ พี่น้องก็นำไปนึ่งในซึงพี่น้อง เอาไปนึ่งประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนำกันพี่น้อง ไปพี่น้อง แม่ปอยสิพาไปนึ่งจ้า ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้อง แม่ปอยสิพามาเปิดนะจ้า มาลุ้นเบิ่งจ้า หน้าตาจะเป็นจั่งใด นี่จ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ไปพี่น้อง เอาไปใส่จานจ้า นี่จ้าพี่น้อง หน้าตาข้าวหลามบักพร้าวใส้ทะลักจ้า เป็นไงพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า อันนี้ก็ไส้บักอึ อันนี้ไส้มันหวานจ้า อันนี้ไส้บักพร้าว พี่น้อง เดี๋ยวแม่ปอยพาเบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้ไส้บักอึเนาะจ้า พี่น้อง ตาแซ่บบ่ พุ้นนะพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า พุ้นนะพี่น้อง เบิ่ง ไส้ทะลักอีหลีจ้า บักอึเน้นๆ เลยพี่น้อง สูตรนี้ข้าวบ่แข็งเด้อพี่น้อง สูตรนี้ข้าวนิ่มมากจ้า นี่จ้า ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวแม่ปอยสิเอาไส้อื่นให้เบิ่งนำ เอาไส้บักพร้าวเนาะ พี่น้อง นะพี่น้อง ปาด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  นี่จ้ะพี่น้อง มะพร้าวเน้นๆ จ้า มะพร้าวเน้นๆ จ้ะพี่น้อง พุ้นนะ สูตรนี้ข้าวนิ่มเด้อพี่น้อง ขาวใสดีพร้อม เม็ดข้าวบ่คล้ำบ่ดำเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ให้เบิ่งทุกไส้เลยพี่น้อง ว้าว อันนี้ไส้มันหวานจ้า พุ้นนะพี่น้อง งามงามจ้าพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ มากินนำกันพี่น้อง มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ปอยพาเพลินพร้อมเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ